เอ้าบ่สบายคือกินเบียร์ซะนะ
มันเป็นการปรับเลือด ในกระ
เหรอ
มานั่งเฮ็ดให้
เออ
ความดันดี
อ่ะเดี๋ยวให้คุณหมอเช็คความดันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะเช็คความดันให้
เวลายาแก้ความดัน
ฮะ
ความดันความดันสูง
ความดัน ไหนดูซิให้คุณหมอดูวัดความดันก่อน อันนี้ให้คุณหมอแบบว่า มันต้องฟังนะฟังเสียงหัวใจเต้น
อืม
ก็เต้นไม่แรงเท่าไหร่นี่คะ
เอ้ก็ได้
<laughs> เอื้อยกระไดว่าซั่น ยกสุดยกสุดเนาะ แล้วก็จะหลับดีป่ะ
หลับดีครับแล้วก็ไปโดนตำรวจจับ
เคยโดนจับยังเคยวะ
ถึกเทื่อหนึ่งอยู่อุดรครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็จ่ายเงินเขา5,000วันนั้น
โทรหาพี่สิ
<laughs> ตอนแรกเขาจะเอา20,000 25,000ทีนี้ไปกับเพื่อนเพื่อนก็เลยเคลียร์ให้ก็เลยได้จ่าย
อะฮะ อา
5,000
อันนี้
ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับเป็นหมอลำ
เป็นประสบการณ์ของ
ไปเที่ยวน้ำวง ใช่
พระเอกหมอลำนะคะ
ในอุดร
อืมในอุดร
เสีย 5,000
เมาแล้วขับ เสีย5,000หลังจากนั้นโดนอีกไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าขี่แก๊ปเอา นั่งแก๊ปเอา
นั่งแก้ว <chuckles>
ถ้าไปเที่ยวได้นั่งแก๊ปเอาเพราะว่าลาบแล้วครับบ่เอารถเข้าในเมือง
อะฮะ อะฮะ
เอาจอดไว้ห้อง
วันนี้จะนอนไหมเนี่ย
นอนครับ
นอนที่ไหนคะ
นอนว่าจะขับรถไปเลย
หือ
จะไปงานเลยครับพรุ่งนี้
นอนที่ไสเกาะ
วันนี้ว่างแต่พรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้เล่นอยู่ อำเภอหยังก็ว่า อ๋อเมืองวดีครับร้อยเอ็ด
มื้ออื่นนะ
ใช่
แสดงว่าไม่ได้
หมายถึงว่ามื้อนี้โอ๊ยยังบ่ได้ฮอด6 ทุ่ม
เออมื้ออื่นพักผ่อน
มื้ออื่นมื้ออื่นพักผ่อนครับ มันนึกว่า6 ทุ่มกว่าแล้ว
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
เป็นห่วงนะคะ
ได้ได้เลยครับ
คนดีของพี่ ลอยไปไหนคะ ลอยไปหายายเหรอคะ ตาจะลอยไปหายายนะคะ
ตาลอยจะหลับ
น่ารักมากเลยค่ะ
มันนะ มันได้
อะฮะ สงสารน้องมากเลยอะ น้องบอกพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เลย
นอนน้อยอ่ะ
ก็เลยสั่ง
มันนอนไม่ค่อยหลับ
ก็เลยสั่งฝน ให้ตกเดี๋ยวนี้เพื่อที่จะให้น้องนอน <chuckles>
ตกอยู่ขึ้นไปเพลงนกด้วยนะ
เออใช่อืมแล้วก็ตกเพลงน้องด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะ
ลองได้ครึ่งเพลงครับ
อือฮึ
ดนตรีหยุดเลย
อือฮึ พอดี
เพราะว่าแดนเซอร์ต้องได้มาเก็บของเพราะว่า มีคนมีอะไรด้วยครับอยู่หลังเวที
อะฮะ ถามหาตะไคร้แล้วค่ะว่าจะ ลงมือปักตะไคร้เองนะคะ คือแบบว่ามั่นใจในความเป็น Virgin แล้วก็บริสุทธิ์ของตัวเองจะทำการปักนะคะยังไม่ได้ปักค่ะฝนหยุดก่อนนะคะ
เออ